ก็สวัสดีทุกคนนะครับพอดีผมมี เล่นเกมหนึ่งไปผมเจอทีมที่แบบ คือมันแตกเสียงกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามคือแบบไม่รู้เป็นไร คือเริ่มเกมมาไอ้กิลเดอร์ครับมัน มันเนี่ยเพื่อนก็บอกสิบสองนาทีเสียดาว มันหลอนอะไรของมันอะสงสัย สงสัยโนเกียเล่นอะไรของมันไม่รู้มันไม่ออกของนะครับกิลเดอร์ เล่นไปประมาณสิบนาทีมันก็ยังไม่ออกนะครับนี่ผมก็เก็บไปสอง เพื่อนมึง <laughs> เอลสุแล้วแม่งก็ลามไปถึงเอลสุนะครับเพื่อนผมก็ขำ โอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงดีกับคนพวกนี้นะครับ คือผมต้องทำยังไงดีครับทุกคนต้อง report ไหม เล่นไปจน สิบสองนาทีมันก็ยังไม่ออกของนะครับกิลเดอร์เดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดู อ่าเพื่อนมันก็บอกอย่าเดามันพี่น้องกันไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าไอ้กิลเดอร์มันมากับใครนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่า มันสงสัยมันจะเลือก เลือกตัวผิดใจกันแล้วมั้งมันเลยแบบ มันโยนแล้วมั้งผมว่าเออ กิลเดอร์ เดี๋ยวจะมีภาพตอนที่ผมจับภาพอีกตอนกิลเดอร์มันไม่ออกของนะครับ คือขำมากผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงกับคนพวกนี้นะ ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะทำยังไงครับ report หรือว่าส่งกาลิน่า เนี่ยแวนผม solo queue ได้แบบ ง่ายมาก แตกสามทางไม่ยากครับเกมนี้เล่นสบายเพราะว่าคิวเดอร์มัน เทือกเกมนี้ไอ้ อ้อยน่ะฝั่งมันนะเล่นดีมากนะครับ อ้อยแบกทีมได้ แต่ว่าคนที่ถ่วงทีมเนี่ยก็มีคนเดียวนั่นแหละครับ อ้อยเล่นดีมากครับผมผมก็โดนอ้อย solo queue ไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ย อ้อยแรงนะเว้ยทุกคน ขนาดเกมมันตามนะแรงมากอ้อยแรงมาก นี่นะครับมันไม่ออกของเลยนะครับคิวเดอร์โอ้โห อันนี้ผมก็มา solo Dark เพื่อจะไปจบแล้วนะเล่น ขี้เกียจเล่นมากเกมนี้คือแบบเล่นไปมันก็ไม่รู้จะจะคิวทำไมอ่ะก็จบจบไปนะผมว่า ผมก็จะไปจบบ้านเนี่ยผมไล่อ้อยผมก็เสียติ ดูกิกิลเดอร์นะผมตีธรรมดาสามทีจะตาย แต่ผมก็โดนล็อก เวลสิบสี่อ่ะ กับผมเวลสิบห้า ผมตีธรรมดาสามที แม่งกิลเดอร์จะตาย ดูดิผมปาดหนึ่งทีอันนี้ตีไม่โดนนะครับ ตาย โคตรบางของไม่ออกอะไรเลยทั้งนั้น อันนี้ผมก็ไปจบละเสียเวลามาก อ่ะขอฝากทุกคนด้วยนะครับถ้ามีคนแบบนี้ในทีม ในทีมทุกคนอ่ะทุกคนจะทำยังไงครับ โหเหนื่อยใจจริงๆ